เพลง เดี๋ยวนะขออนุญาตหาก่อนนะจ๊ะ
ให้ไปร้องเพลงอะไรล่าสุดที่ยังลองตอนนี้ เรานาฟังให้จบอ่ะ
ใช่เมื่อวานไง
อยากร้อง
อยากร้อง อ่ะได้งั้นเดี๋ยวรอ เราเพลงอะไรดีครับแม่ นี่ดีกว่า
รักข้ามคลอง
สะเนี่ยรอวันฉันรักเธอ รอวันฉันรักเธอมีดวงใจหนึ่งดวง มอบให้เธอไว้ครอง
รอ
รอรักริมทะเลดีกว่า เฮ้ยเคยร้องแล้วนี่ เคยร้องแล้วใช่ไหมครับรอรักริมทะเล
มีคุณไปซ้าย
นี่ดีกว่า จำปูจำปาจำปีครับของยอดรักสลักใจ นะเพลงเก่าๆสักนิดนึง เฮ้ยยา จำปูนน้องเจ้าจำปี จำปีพี่เจ้าจำปา น้องนางสมางโสภาฉันรักจำปาจำปูนจำปี แม่สามใบเท้าที่แสนรักเจ้า หน้ามน หัวใจ กังวล แม่จำปูนจำปาจำปี ที่จน ยากไร้น้องคงจะไม่ผูกมิตรไมตรีจงโปรดปราณีเธอเจ้าจำปีจำปูนจำปา จำปูนน้องเจ้าจำปี จำปีพี่เจ้า จำปา น้องนางสง่าโสภา ฉันรักจำปาจำปูนจำปี โอ้ลอง โอ้ยอดดวงใจหรือไทยพี่เฝ้าครำครวญ รักน้องเนื้อนวลคนชื่อจำปูนจำปา จำปี อัดอัน ตันใจ ไม่รู้จะทำฉันได้ ดี อย่าตัด ไมตรีเธอเจ้าจำปีจำปูนจำปา จำปูนเจ้าจำปี จำปีพี่เจ้าจำปา น้องนางสง่าโสภาฉันรักจำปาจำปูนจำปี ถ้า หากนางใดมอบใจด้วยจิต ศรัทธา ขายหน้ามาแต่งจำปาจำปูนจำปี คนหนึ่งปลงใจ สู่ขอทันที มาแต่งกับพี่เธอเจ้าจำปีจำปูนจำปา
จำปูน้องเจ้าจำปี
ถูกต้อง
จำปีพี่เจ้าจำปา
สง่านะสง่า
น้องนางสะอาโสภาฉันรักจำปาจำปูจำปี
สง่าสง่าโส เยี่ยม ไม่เคยร้องนานนี่ตะกุกตะกักมาก อะไร
กรุณาฟังให้จบอะ
ถ้าอยากร้องกรุณาฟังให้จบนะครับ
ว่า
เมื่อวานที่พี่อันร้องจะร้องมั่ง วัยรุ่นอายุ20เกิดไม่ทันค่ะโอ้ยรุ่นเดียวกันเลยแม่จ๋า มีเลอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ